สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์แบบต่อไปนะจ๊ะที่พี่อ้อจะสาธิตให้ทุกท่านได้รับชมกัน ลักษณะก็จะเป็นดอกไม้8กลีบเป็นกลีบเล็กๆแบบนี้นะ แต่เวลาเราต่อเนี่ยเราก็จะต่อ4มุม ลายนี้ก็ยังคงถักง่ายแล้วก็ถักเร็ว พี่อ้อเชื่อว่าพี่ๆน้องๆหลายๆท่านก็คงสามารถถักตามได้ และในคลิปวิดีโอนี้นะพี่อ้อสาธิตไว้ค่อนข้างละเอียด จุดไหนที่พี่อ้อพูดเร็วไปหรือถักเร็วไปก็สามารถกดหยุดก่อนนะ แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะ เพราะว่าในคลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะจ๊ะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟขนาดเส้น 18 แล้วก็เลือกใช้เข็มโครเชต์ 0.95 มิล ทุกท่านก็ลองนำไปปรับใช้กันให้เหมาะสมกับน้ำหนักมือของตัวท่านเองและลักษณะของงานนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะสำหรับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะ หลังจากชมคลิปจบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ พร้อมกันแล้วไปลงมือถักพร้อมๆกันเลยจ้าสำหรับแพทเทิร์นโครเชต์ต่อดอกลายนี้นะ พี่อ้อจะขึ้นต้นโดยวิธีการถักโซ่จำนวนโซ่ที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราจะขึ้นทั้งหมด8หลักด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้โซ่8แล้ว เลื่อนห่วงที่โซ่หลักแรกให้เป็นวงกลมเล็กๆแบบนี้นะ ต่อไปถักโซ่4ถักโซ่4เสร็จแล้วพันหัวเข็ม2ครั้ง หรือ treble crochet ถักลงไป2ครั้งนะ หลังจากนั้นเราถักโซ่4แล้วก็เลื่อนห่วง ก็จะได้1กลีบ ต่อไปกลีบที่2ขึ้นเหมือนเดิม ถักโซ่4พอ2คอหรือ treble crochet 2ครั้ง ถักโซ่4แล้วก็เลื่อนห่วงออกมา ก็จะได้กลีบที่2กลีบที่3ที่4เราก็ถักเหมือนเดิมนะ แต่ว่าในส่วนของกลีบที่4เนี่ยเราจะไม่ได้จบด้วยโซ่4นะ เราจะถัก treble crochet หรือว่าพอ2คออีก1ครั้ง ก็จะได้ออกมา4กลีบลักษณะนี้นะจ๊ะ แถวต่อไป 1 2 3 4ถักโซ่4หลังจากนั้นพันหัวเข็ม2ครั้ง หรือ treble crochet ลงในห่วงนี้นะ1ครั้ง หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่4 1 2 3 4พอได้โซ่4แล้วเลื่อนห่วง สอดเข็มเข้าไปใน2ห่วงนี้นะแล้วก็ดึงไหมผ่านออกมา ก็จะได้ปุ่มเล็กๆต่อไปถักพอ2คอหรือ treble crochet อีก2ครั้งลงไปในหลักเดียวกัน ซึ่งจะทำให้เราได้ทั้งหมด4หลักแบบนี้นะจ๊ะ 1 2 3 4 5ตามด้วยโซ่5ต่อไปเราจะถักลงที่โซ่หลักที่4ของกลีบที่2นะ ถักด้วยพอ2คอหรือ treble crochet ถัก2ครั้งก่อน ตามด้วยโซ่4แล้วก็เลื่อนห่วง ถัก treble crochet ต่ออีก2ครั้ง ลงในหลักเดิมนะโซ่5ต่อไปกลีบที่3แล้วนะ ถักเหมือนเดิมนะถักด้วยพอ2คอหรือว่า treble crochet ลงที่โซ่หลักที่4หลักนี้นะ ถัก2ครั้งก่อนเหมือนเดิม แล้วก็ถักโซ่4เลื่อนห่วง ถัก treble crochet อีก2ครั้งลงไปในหลักเดิมหรือว่าหลักเดียวกันนั่นเอง เสียงดังมากวันนี้วันศาสตร์พี่อ้อถักแถวนี้มาจนถึงกลีบสุดท้ายเนาะคือกลีบที่8ก็ยังคงถักเหมือนเดิมนะถักด้วย treble crochet หรือว่าพอ2คอลงที่หลักนี้นะ 1แล้วก็หลักที่2โซ่4เลื่อนห่วง แล้วก็ถักอีก2ครั้งลงไปในหลักเดิม แถวนี้พี่อ้อจบด้วยโซ่2หลังจากนั้นถัก double crochet นะ ลงที่หลักที่4แต่ว่าพี่อ้อปลด1ก่อน ลายที่ได้ของแถวนี้ ออกมาแบบนี้นะจ๊ะ แถวต่อไปพี่อ้อถักด้วยโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้โซ่10แล้วข้ามมา ที่ช่องถัดไปเนี่ยเราถัก single crochet ลงไป3ครั้ง แล้วก็ถักโซ่10โซ่10แล้วก็ถัก single crochet ลงไป3ครั้งเหมือนเดิม ทุกช่องเราจะถักลักษณะนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะถักวนไปจนจบแถวนะ ถักวนไปจนจบแถวนะ สำหรับแถวนี้นะจ๊ะหลังจากพี่อ้อถักโซ่10มาแล้วนะ เราก็จะจบ ที่ช่องแรกที่เราขึ้นต้นเนี่ย โดยการถัก single crochet เข้าไป3ครั้ง 1 2 3ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะ ต่อไปเรามาถักแถวสุดท้ายกัน แถวสุดท้ายเนี่ย พี่อ้อถักโซ่1ก่อนนะ หลังจากนั้น ในช่องแรกที่เราเห็นเนี่ยเราจะถัก single crochet หรือว่าฟักธรรมดาทั้งหมด12ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตรงนี้จะมี single crochet อยู่ 3 หลัก เราลงไปที่หลักแรกนะ หลังจากนั้นเราถักโซ่ 4 แล้วก็เลื่อนห่วงที่2 ห่วงเล็กๆ ตรงนี้นะ ดึงไหมผ่านออกมา แต่ว่าหลักที่2เราจะไม่ลงนะ เราจะไปลงหลักที่3ด้วย single crochet มันแบบนี้นะ ส่วนในช่องถัดไปหรือในห่วงถัดไปเนี่ย เราจะเริ่มถักมุมแรก เราถักด้วย single crochet 6 ครั้ง 2 3 4 5 6 หลังจากนั้นเราถักโซ่ 9พอได้โซ่ 9 แล้ว เลื่อนห่วง ช่องนี้นะ แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมา ในช่องเดิมเนี่ย หรือว่าช่องเดียวกัน เราก็ถัก single crochet ออกไป ขอโทษจ้ะ ในช่องเดียวกันเนี่ย เราถัก single crochet หรือว่าฟักธรรมดาอีก 6 ครั้ง 2 แล้วนะ 3 4 5 6 ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ นี่คือมุมแรกนะ ต่อไปที่เราเห็นอยู่ 3 หลักตรงนี้ เราจะถักที่หลักแรก แล้วก็ถักโซ่ 2 3 4 โซ่ 4 เพื่อทำเป็นปุ่มเล็กๆ แบบนี้นะจ๊ะ เลื่อนห่วงออกมา หลักถัดไป เราไม่ถักหรอกข้าม เรามาถักหลักต่อไปนะ คือหลักที่ 3 ด้วย single crochet ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะ ส่วนในช่องนี้เราก็จะถักด้วย single crochet ทั้งหมด 12 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะ ห่วงนี้กับห่วงนี้จะเหมือนกัน ต่อไปก็จะถักมุมที่2 แต่ก่อนถักมุมที่2 เราจะมีหลักอยู่ตรงนี้ 3 หลัก เราลงไปที่หลักแรกด้วย single crochet หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่4แล้วก็เลื่อนห่วง ก็จะออกมาลักษณะนี้นะ เดี๋ยวทุกคนก็ลองถักต่อกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหลังจากพี่อ้อถักมาจนจบแถวนะ ในส่วนของแถวสุดท้ายนี่นะ เราก็จะมาจบตรงที่มี single crochet ที่เราขึ้นต้น 3 หลักนะ โดยเราจะถัก หลักแรกด้วย single crochet ก่อน หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่4แล้วก็เลื่อนห่วง ได้ปุ่มเล็กๆแบบนี้นะ เราข้ามหลักนี้มานะ หลักกลางเนี่ย แล้วเราก็มาถัก หลักที่3แต่ว่าเนื่องจากจุดนี้เป็นจุดที่เราจบ ดังนั้นเราไม่ต้องถักด้วย SC นะ เราเลื่อน ห่วงออกมาแบบนี้เลย แล้วเราก็ล็อกด้วยการถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ตัดไหมออก ดอกที่ได้หรือว่าชิ้นงานที่ได้ก็จะออกมาลักษณะนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หลังจากพี่อ้อเก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงานนะ ดอกที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะ ทุกคนลองถักกันดูนะ ลายนี้จริงๆแล้วถักง่ายแล้วก็ใช้เวลาในการถักค่อนข้างเร็ว ถ้าเราวัดจาก มุมที่เราจะใช้ในการต่อชิ้นงานน่าจะอยู่ประมาณ8เซนครึ่ง แต่ถ้าเราวัดจากจุดนี้ อีกมุมหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ6เซน ดอกกำลังพอดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ ในส่วนของวิธีการต่อนะ พี่อ้อก็จะเริ่มต่อจากชิ้นที่3 เนื่องจากว่าชิ้นที่1กับชิ้นที่2เนี่ยพี่อ้อต่อมาแล้วนะ วิธีการต่อก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราถัก ในส่วนนี้ก่อน ห่วงนี้เราถักด้วย single crochet ถักไป6ครั้งก่อนนะ 2 3 4 5 6 ได้6แล้ว 1 2 3 4 ถักโซ่4แล้วก็หยิบชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นมานะ สอดเข็มเข้าไป แล้วก็ single crochet ต่อด้วยโซ่4แล้วเราก็พลิกกลับมา เลื่อนห่วง ในหลักนี้นะ ดึงไหมผ่านออกมา ต่อด้วย single crochet อีก6ครั้ง ลงในห่วงเดียวกันนะ 2 3 ต่อไป ที่หลักนี้ซิงเกิล แล้วก็1 2 3 4ถักโซ่4เลื่อนห่วง ข้าม1หลัก หลักถัดไปถักซิงเกิลลงมาก็จะได้แบบนี้ แล้ว ในห่วงต่อไปนี่นะ ถักซิงเกิล6ครั้ง 1 2 3 4 5 6 พอได้6ครั้งแล้วก็พลิกกลับมา นับดอกที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะ 1 2 3 4 5 6 หลักเดียวกันก็คือหลักที่6เราก็ดึงไหมผ่านออกมาแบบนี้เลย แล้วก็พลิกกลับมา ถัก single crochet ลงในห่วงเดียวกันเนี่ยอีก6ครั้ง 2 3 4 5 6 เราก็จะเริ่มต่อออกมา1มุมแล้วนะ แล้วก็ ห่วงที่อยู่ตรงกลางนะจ๊ะ ต่อไป ถักซิงเกิล 1 2 3 4 โซ่ 4 เลื่อนห่วง ข้าม1หลัก หลักนี้เรา single crochet แล้วก็มามุมที่2นะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 โซ่ 4 มาที่จุดนี้เลยนะ จุดที่เราเชื่อมเนี่ย2ชิ้นงานเข้าด้วยกัน แล้วก็ซิงเกิลออกมา 1 2 3 4 โซ่ 4 แล้วก็พลิกกลับมา เลื่อนห่วงในหลักนี้นะ3ชิ้นงานเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ถัก single crochet 6ครั้ง 6ต่อไปเราจะจบ ตรง3หลักที่เราขึ้นต้นตรงนี้นะ ที่เราถักด้วยซิงเกิลอ่ะ 1 2 3 4 โซ่ 4 ทำปุ่มเล็กๆนะ โดยการเลื่อนห่วงที่หลักนี้นะ แล้วเราก็ข้าม1หลัก มาที่หลักนี้ เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราจบ ดังนั้นเราจะไม่ถักด้วยซิงเกิล เราจะใช้วิธีการเลื่อนห่วงออกมาเลยแบบนี้ แล้วก็ล็อกด้วยโซ่1หลังจากนั้นเราก็ตัดไหมออก เดี๋ยวก่อนตัดไหม เดี๋ยวพี่อ้อให้ดูก่อนนะ 3 ชิ้นงานนะ เวลาเราต่อก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เหลืออีก1ชิ้นก็คือชิ้นที่4 ชิ้นที่4เนี่ยพี่อ้อคงไม่ได้สาธิตให้ดู เนื่องจากว่าวิธีการต่อแต่ละมุมจุดกลาง ก็จะต่อ เหมือนกันนะ ไม่มีความแตกต่างแต่อย่างใด ดังนั้นเดี๋ยว พี่อ้อจะถักชิ้นที่4แล้วก็ต่อให้เรียบร้อย แล้วเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากพี่อ้อต่อมาจนครบทั้ง4ชิ้นงานแล้วนะจ๊ะ ลักษณะของลายที่ได้ก็จะออกมา ประมาณนี้นะ ทุกคนก็ลองต่อกันดูนะจ๊ะ ต่อออกมาแล้วก็สวยงามน่ารักเหมือนกันนะ ดอกนี้ไม่ใหญ่จนเกินไปนะจ๊ะ พี่อ้อขอขอบคุณทุกๆท่านนะจ๊ะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า